สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 และบริษัทกันตนา เต็มใจเสนอ คดีเด็ด
ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม
Studebaker Corporation and your Studebaker. Johnson & Johnson, makers of Band-Aid. Charlie the Tuna, on behalf of Starkist. Only the finest prime tuna is good enough for Starkist. Tell him Charlie sent you. The Jolly Green Giant, who sends you many good things from the garden, including very tender, extra long asparagus spears. The new Polaroid 10-second automatic camera. Only three buttons to push. One, two, three. And in just 10 seconds, a finished picture.
คดีนี้มาดูเด็กขอตังค์หน้าด้านจริงๆ
คุณตำรวจมายืนปฏิบัติหน้าที่อยู่ดีๆ น้องคนนี้ก็เข้ามาครับ เดี้ยงมาเชียว
ตำรวจครับ ช่วยผมด้วยครับ กระเป๋าตังค์ผมหายครับ ผมไม่มีตังค์ไปโรงเรียนเลยครับ ไม่มีตังค์กินข้าวด้วย
โอ้โห พ่อคุณ น่าสงสาร ตังค์ก็หาย ขาก็พิการ คุณตำรวจน่ะทนไหวได้ยังไงครับ ตัวเองก็มีไม่มาก แบ่งๆ กันไปก็แล้วกัน
ขาหนูไม่เท่ากันตั้งแต่เกิดแล้ว ถ้าเกิดผมไม่ได้ตังค์ ผมก็อดข้าวทั้งวันเลยครับ
อ่ะ หนูเอาไปกินข้าวนะ
ขอบคุณครับ
ทีนี้พอวันรุ่งขึ้น คุณตำรวจคนเดิมก็ออกปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ แต่เปลี่ยนที่ไปอีกถนนหนึ่งครับ มาแล้วครับ คุ้นๆ ไหมครับ เดี้ยงมาเชียวโก๊ะตี๋
คุณตำรวจ คุณตำรวจช่วยผมด้วยครับ กระเป๋าตังค์ผมหาย ผมไม่มีตังค์ไปโรงเรียน ไม่มีตังค์กินข้าวเลยครับ
เหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ แกยังจำคุณตำรวจไม่ได้ แต่คุณตำรวจน่ะจำแกได้แน่นอนครับ
อ้าว เอาอีกแล้วเหรอหนู ดูสิ
วาย ตังค์ วาย ตังค์
เอาขา ขาน้อง ยืนขาเดี้ยงเลยน้อง วิ่งตัวปลิวชนะ แหม อุตส่าห์ย้ายแยกแล้วยังมาเจอกันได้อีก คุณตำรวจก็เถอะ ย้ายมาให้เขาขออีกทำไมเนี่ย แบบเนี้ยเรียกดวงสมพงษ์ครับ
ที่ผมทำไป เพราะว่าแบบเนี้ย ผมบอกว่า ขอโทษครับพี่
ใครมีเรื่องดี ใครมีเรื่องเด็ด ส่งมาให้เราดูที่รายการคดีเด็ด ตู้ ปณ. 2 ปณฝ. บึงโขงหลาง กรุงเทพ 10242